แบบบูรณาการอย่างยั่งยืน โครงการหนึ่งตำบลหนึ่งหมู่บ้านยั่งยืน Sustainable Village ห้า เพื่อช่วยเหลือหนึ่งบวกสิบ บน วาระการพัฒนาที่ยั่งยืน วาระคน
เกียรติทุกท่าน ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดศรีสะเกษมอบหมายดิฉันนางสาวชมนัส รอดบุญธรรม รองผู้ว่าราชการจังหวัดศรีสะเกษมาเป็นประธานในพิธีมอบบ้านนี้นะคะ ดิฉันมีความยินดีเป็นอย่างยิ่งที่ได้
ทางสังคม เฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาส พระราชพิธี
ขอบคุณมากมาก บ้านสวยมากเลยนะคะ
ทาง จังหวัดนะครับได้นำสิ่งของนะครับมามอบให้แก่ครอบครัวนะครับของนางวิเชียร ในโอกาสนะครับได้มอบถุงยางชีพนะครับชุดเครื่องนอนที่ต้องใช้นะครับในครัวเรือนนะครับ วันนี้นะครับทาง ศรีสะเกษนะครับหัวหน้าส่วนราชการจังหวัดศรีสะเกษ และแม่บ้านมหาดไทยเป็นอย่างสูงนะครับที่ได้นำสิ่งของเครื่องใช้ที่จำเป็นนะครับมามอบ
ขอบคุณค่ะ
ครับและลำดับถัดไปนะครับสังเกตนะครับว่าเป็นครอบครัวที่ ปลูกผักสวนครัวไว้ใช้นะครับมีพืชผักผลไม้นะครับใน
นะครับพวกสายไฟพวกหลอดไฟแล้วก็จะเป็นสีทาบ้านนะครับของท่านนายกถ้าคิดเป็นมูลค่าเป็นตัวเงินก็ประมาณ หนึ่งหมื่น บาท ถ้าถ้ารวมแล้วเป็นตัวเงินก็จะอยู่ประมาณ ห้าพัน บาทนะครับแล้วก็เป็นงบที่มา
คงปลอดภัยต้องการซ่อมแซมปรับปรุงหรือสร้างใหม่นะคะ ประกอบกับในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เปราะบางทางสังคมเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสพระมหามหามงคลเฉลิมพระชนมมอบหมายดิฉันนางสาวชมนัส รอดบุญธรรมรองผู้ว่าราชการจังหวัดศรีสะเกษมาเป็นประธานในพิธีมอบบ้านในวันนี้ ดิฉันขอบคุณใครบ้างที่มาช่วยสร้างบ้านให้
ที่ เอ่อที่
แล้ว หนุ่มน้อยนี่อยู่ชั้นไหนแล้ว
ครับนอกจากนี้นะครับ ก็จะได้มอบป้ายเครื่องใช้อุปโภคบริโภคนะครับ
หนึ่งสองสาม
ครับและลำดับถัด